สวัสดีครับผมเซลทันนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ4คำมั่นสัญญาที่ให้กับลูกค้านะครับ ในการใช้บริการหลังการขายของนิสสันของเรานะครับคำมั่นสัญญาแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเวลาลูกค้าเนี่ยนำรถเข้ามาตรวจเช็คหรือว่านำมาซ่อมนะครับที่ศูนย์บริการนิสสันนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเขาก็จะมีการเช็ค list รายการนะครับผมพร้อมทั้ง แจ้งราคาอย่างตรงไปตรงมาให้กับลูกค้าและแจ้งอย่างโปร่งใสนะครับว่ามีอะไร อะไหล่วัสดุตรงไหนที่ต้องเปลี่ยนที่ต้องซ่อมนะครับผม ที่มีความจำเป็นนะครับผมเขาก็จะเสนอราคาให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เสนอราคาอย่างตรงไปตรงมาก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเป็นคนตัดสินใจครับว่าจะซ่อมหรือว่ายังไม่ซ่อมอันนี้เราไม่ได้บังคับ ลูกค้านะครับแล้วก็คำมั่นสัญญาที่2นะครับลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าอะไหล่หรือว่าชิ้นงานที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าไปเนี่ยเรายังมีการรับประกัน ชิ้นงานอะไหล่ให้กับลูกค้า1ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอันนี้ลูกค้าหมดกังวลในเรื่องของการเปลี่ยนอะไหล่ได้เลยนะครับบางที่ไปเปลี่ยนข้างนอกนะครับเขาไม่มีการรับประกันตัวนี้ให้แต่ว่าสำหรับนิสสันนะเขาเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าเลยแล้วก็ให้เป็นคำมั่นสัญญาให้กับลูกค้าเลยว่าลูกค้ามาเปลี่ยนอะไหล่แล้วถ้ามีปัญหานะครับบริษัทรับเคลมหมดทุกอย่างนะครับคือคลายความกังวลของลูกค้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียซ้ำเสียซ้อนนะครับผมแล้วก็คำมั่นสัญญาที่3นะครับ มีรถให้ลูกค้าใช้งานด้วยเวลาลูกค้านำรถเข้ามาซ่อมนะครับไม่เสร็จนะครับระยะเวลาเกิน24ชั่วโมงนะครับมีการซ่อมที่ ยังติดค้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับทางนิสสันเนี่ยก็จะมีรถสำรองใช้ให้ลูกค้าเพื่อไม่ให้กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของลูกค้านะครับสามารถยังใช้ไปทำงานได้ตามปกตินะครับผม2นะครับผมเกิดจากอะไหล่ที่ไม่เพียงพอหรือว่าต้องรอของรออะไหล่นะครับผมก็จะมีรถไว้ให้กับลูกค้าใช้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะยกเว้นกรณีที่ลูกค้านะครับเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็จะไม่ได้มีรถสำรองใช้ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนของคำมั่นสัญญาที่4นะครับผมการ รับประกันนะครับผมมี warranty ให้กับลูกค้าด้วยรถทุกคันจะมี warranty ให้กับลูกค้าแล้วแต่รุ่นใดรุ่นไหนนะครับจะมีของเราก็จะมีให้แต่3ปีขึ้นไปจนถึง5ปีเลยนะครับการรับประกัน3ปีแสนโลหรือว่า5ปี150,000อันนี้ก็ลูกค้าจะได้ผลประโยชน์ไป นะครับการรับประกันคือเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เลยหลังซื้อไปแล้วนะครับผมเรายังได้มีการดูแลให้อยู่นะครับทั้งตัวรถระบบเครื่องยนต์รถแล้วก็ระบบสายไฟของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับแล้วยังมีบริการรถสไลด์นะครับ24 ชั่วโมงนะครับบริการรถสไลด์24 ชั่วโมงให้กับลูกค้า 3 ปีเลยคือลูกค้าซื้อรถไปเนี่ยออกรถไปเนี่ยยังได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงได้ทั้ง 3 ปีนะครับนอกเหนือจากนี้ครับ 3 ปีไปแล้วเนี่ยถ้าหมดไปแล้ว 3 ปีลูกค้ายังนำรถเข้ามาใช้เช็คบริการทุกๆรอบรถทุกๆ 6 เดือนนะครับผมลูกค้าก็ยังได้เพิ่มไปนะครับได้เพิ่มไปอีกนะครับสมมุติว่า บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยเขามีให้แล้ว 3 ปีนะครับหมดแล้วครบปีที่ 3 แล้วปีที่ 4 ลูกค้ายังนำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์นิสสันอยู่นะครับพิเศษนิสสันเราก็ยังให้นะครับผมให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงเพิ่มอีก 6 เดือนตามระยะก็คือถ้าหลังจากนี้หมดแล้วเนี่ยถ้าลูกค้านำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์ทุกๆรอบทุกๆระยะลูกค้าก็จะได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยทุกๆระยะตามไปตามนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าสร้างความมั่นใจนะครับคำมา4คำมั่นสัญญาที่ให้กับลูกค้าเรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนยังไง ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังตัดสินใจเลือกใช้รถนิสสันอยู่ คุ้มค่าแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นก่อนซื้อแล้วก็หลังซื้อนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ